เสียงดัง
อ๋อ พ่อเสียงดังหนูก็เลยร้องเหรออืมพ่อจ๋าพ่ออย่าเสียงดังกับหนูนะ น้องพลอยน้องเพชรกลัว
พ่อว่าหนู
พ่อว่ายังไง
ว่าไปไปที่อื่น
เหรอไหนพ่ออะแล้วหนูก็เลยแบบร้องไห้เลยเหรอ
อืม
อืมคิดถึงยายทันทีเลยเหรอลูก
อืม
โอ้
จะไปไหน
ยายแตนก็อยู่ทางนี้ยายแตนอยู่ตรงนี้ยายแตนอยู่ครัวเนี่ย
ว้า
อืม
พี่แจนพี่แจนและแจนและแจนหาทวดก็สวย
อ๋อยายแตนไปหาทวดเฉยๆใครบอก
จ้าพ่อ
อ๋อพ่อบอกเหรอ อืม
กลัวทำไม หนูมาฟ้องยายว่ายังไง พ่อเสียงดังเหรอ แล้วทำไมบอกว่า บอกว่าพ่อ พ่อบอกให้หนูไปที่อื่น พ่อไม่ได้พูดเลย ทัวร์ลงพ่อ หนูแก้ข่าวให้พ่อเลย พ่อไม่ได้พูดบอกสิ
อืม พ่อไม่ได้พูดนะ
พ่อไม่ได้พูดเลย หนู หนูพาทัวร์มาลงพ่อทำไมอ่ะ เออ
นอนหัวตื่น
เมื่อเมื่อเช้านี่เพิ่นขึ้นไปกับน้องพลอยเพชรพลอยขึ้นไปหาพ่อกับแม่แม่นอนอยู่ที่นอนอยู่แล้ว แล้วพ่อกลับมาทีนี้เพิ่นก็เลยขึ้นไปกับพ่อทั้งเพชรทั้งพลอยนั่นแหละ
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาบอกให้ขึ้นไปบนที่นอน ก็พลอยก็ขึ้นไป แล้วเพื่อนไม่ขึ้นไป ก็อาจจะนอยหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยก็เลยเห็นจะมาเปิดประตู ผมก็เลยมาเปิดประตูให้ผมเลยถามว่าหนูจะไปไหนจะไปหายายแตน
อืม
จะไปหายายแตนบัดนี้เพิ่นเป็นอย่างคือเพิ่นคือไห้เขาเลยอ๋อเขาเลยบอกว่ายายแตนไปห้วยเตยแล้ว
เออเออเออ
นอนอยู่กับพ่อนี่แหละเพิ่นก็เลยไห้ไห้ไห้พ่อก็เลยว่า เงียบก่อน เงียบก่อนถ้าไม่เงียบพ่อจะไม่เปิดประตูให้ เพิ่นก็อื้อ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 
บอบะเนียนถามบ่ได้เจ้าของก็เลยว่าเอาถ้างั้นไปก็ไปเลย
เออ เออ ไปก็ไปเลย
ประมาณนั้นเออ เราก็เลยคิดว่าพอแล้วไร
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ก็ตัวเองอยากออกมาอืม
เอ้า ก็เลย
หนูไม่ไปรำหนูไม่ไปร้องเพลงกับพ่อเหรอ
ไม่ไปกับพ่อเหรอทำไมอ่ะ
หนู
ตัวน้อย
ฮะ
จะอยู่อะไรนะ
ตัวน้อย
อะไรนะ
ก็จะน้อย
กลัวตาน้อย
ตาน้อยอยู่ไหนไม่มี
ตัวน้อยกอดแต่กัน
อืมหนูไม่รักพ่อเหรอ
รักไหม
รักไหม เอาทำไมไม่รัก
เอา รักชี
ทำไมไม่รักทำไมไม่รักพ่อเหรอ
<laughs>
อืมพ่อรักหนูนะ
อุ๊ย
หนูพาทัวร์มาลงพ่ออะจุ๊บแม่
แม่ยังไม่อาบน้ำเลย
หนูไปไหนมา
อุ้ย
ไป
ไปบิ๊กซีมาเหรอ
แม่ว่าจะไปซื้ออัน อันของมาแต่งต้นคริสต์มาสแม่ยังไม่ได้
โอ้ยนั่นไงแต่งต้นคริสต์มาสนะนั่นไงร้านทุกอย่างยี่สิบบาทอะมีเยอะแยะเลยคริสต์มาสไงอ่า
อืม
โครงการเขาถามอยู่ว่าเราจะได้ไปร่วมไหมก็เลยบอกว่าลูกน่าจะได้อยู่อยู่เยอะมาก
อืมยี่ห้า
เขาจัดดินเนอร์แล้วก็มีเพลงร้องมีอะไร
หรอมีซานตาคลอสด้วย
มีนักร้องมี folk song มีอะไรด้วยใช่
อ๋ออยู่ที่สวนนี้ใช่ไหม
อืม ไปดูซันตาคลอส
อืมค่ะค่ะค่ะ
อืม โอเค bye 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 ก่อน
bye bye จุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อน
อุ้ย
รักไหมอ่ารักแล้วใช่ไหม
รักเท่าไหน
รักเท่าไหน
เท่าฟ้า พูดด้วย
รักเท่าไหน
เพื่อน
รักเท่าไหน ตอบก่อน
นะคะ
ไม่ตอบใช่ไหม เอาไปลงน้ำเลยจะตอบมึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เอาไปเปรียบกลัวกูแม่
โอ้ยรถหนูทำไมเยอะจังเลยเนี่ย คุณย่าคุณยายพอแล้วนะคะ แต่ว่าอันใดอัน อันใดเพิ่นใส่บ่ได้อัน เดี๋ยววันวันวันเด็กปีนี้ เดี๋ยววันเด็กปีนี้เราจะเอาตุ๊กตา เอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาเอาของเล่น เอารถจักรยานด้วยที่แบบอันไหนที่ใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว เราเอาไปเอาไปแจก
เอาไปแจก เอาไปแบ่งพี่ๆ
พี่ๆน้องๆกันนะคะ วันเด็กปีนี้นะคะ